ต่อตะลุยกิน วันนี้เรามากินร้านเด็ดร้านดัง ใกล้โครงการมอลตันเกตกรุงเทพกรีฑา ใช้เวลาเดินทางจากโครงการไม่นานเลย ร้านอยู่ตรงถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะ ฝั่งตรงข้ามตลาดเดินเล่น และตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้านกันแล้ว ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีที่นั่งหน้าร้านและหลังร้าน แต่เราเลือกเป็นหลังร้านนะทุกคน เพราะบรรยากาศดีเกิน อันนี้ก็เป็นเมนูอาหารนะเมนูที่เราสั่งมาก็จะมีเกาเหลาหม้อไฟก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นกระเพราเนื้อตุ๋นและกระเพราเนื้อสไลด์ที่ขาดไม่ได้เลย
นี่นะครับผมเมนูอาหารครับ
ลูกชิ้นทอดนะทุกคนร้อนๆอร่อยมาก และนี่ก็คือหน้าตาของอาหารทั้งหมดที่เราสั่งมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย
เดี๋ยวเราไปกินกันเลย ลาดไปเลยครับ
อืม เด็ดสุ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 ด
เป็นไงเชื่อผมยัง
โอ้ยไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับบางเจ้าของร้านนะครับผมเดี๋ยวให้บางแนะนำนะครับว่าร้านมีกี่สาขาครับ
มีสาขาเดียวครับ
ก็คือที่นี่ที่เดียวใช่ไหมครับเปิดมากี่ปีแล้วครับ
3 ปี
เปิดมา3 ปีเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
9 โมงถึง 1 ทุ่ม
แล้วอยู่ไหนบ้างครับ
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวัน9 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับผมถ้าสมมติใครที่ผ่านมาทางนี้ก็อย่าพลาดนะครับผมย่านกรุงเทพกรีฑาต้องนี่ครับอัฟฟานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ